อ่าตัวเลขที่สำคัญคือ same store same store sales growth มันติดลบเยอะมากไงก็ก็น่าเป็นห่วงนะแปลว่าอะไรฮะมันก็อาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าทางทางอ่าสไตล์แบบ healthy food อาจจะเสื่อมความนิยมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องไปดูพี่เชาไม่รู้นะ อาจจะผิด trend ไปแล้วหรือเปล่าไงคนที่ซื้อที่ดอยก็อาจจะดอยยาวหรือเปล่าอันนี้ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหุ้นหุ้น ไอ พี โอ อ่ะมันมีการแต่งตัวนะมันมีการแต่งตัวชาวพูดได้อย่างเงี้ย มันอาจจะแต่งตัวไว้ดูดีทำให้เราชอบไง แต่พอเข้าตลาดเสร็จก็ไม่ต้องแต่งตัวแล้วก็อาจจะเจอความจริง หรือเปล่าอันนี้พี่เชาแค่ข้อสงสัยนะเราไม่ต้องไปว่าใครก็เขาทำก็เรื่องของเขาไงหน้าที่เราคือเราอย่าไปเป็นเหยื่อแค่นั้นเองแล้วก็ดูให้ดีถูกป่ะหน้าที่เราคืออย่าเป็นเหยื่อแล้วไปดูให้ดีก็ต้องเลือกของดีของที่มันของจริง
ค่ะ มันมีตัวเลขไหนในงบการเงินที่พอจะสังเกตได้ไหมคะพี่เชาคะถ้าเป็นพี่เชาพี่เชาดูตัวเลขไหนแล้วจะอ่านออกได้มากที่สุด วิเคราะห์เจาะลึก สาม สินทรัพย์เดือด ทอง หุ้น ค่าเงิน จะพุ่งหรือจะพัง ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับงานสัมมนาสุดพิเศษ ที เอฟ เอ็กซ์ Station on Ground สองพันยี่สิบห้า ที่จะรวมตัวนักลงทุน นักวิเคราะห์ และผู้เชี่ยวชาญ ตัวจริงเสียงจริง ที่หอประชุมสังเวียนอินทรวิชัย ชั้น เจ็ด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พิเศษงานนี้เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่นั่งมีจำนวนจำกัด ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนอีก เอ่อ เคสหนึ่งคือ ของโอกาจูนะคะ โอ เค เจ เนี่ย เอ่อ แบรนด์นี้ก็มาแรงมากนะคะ ในช่วงของธุรกิจที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าตลาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่น่าจะมีการแข่งขันกันสูงด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ ราคาแล้วก็การซื้อของคนไทยนะคะ พี่เชาอ่านธุรกิจของทาง โอ เค เจ ยังไงบ้าง
เป็นหุ้นที่ hype มากนะพี่เชาก็งงว่าเขาฮิตเขาฮิตอะไรกันนะตอน ไอ พี โอ อ่ะ <laughs> คืองงๆว่าทำไมทำไมฮิตกันจัง analyst ชอบมากมีรายใหญ่หลายหลายคนไปซื้อไง แต่พี่เชาก็เป็นลูกค้าก็ก็กินโอกาจูบ้าบ้างก็
ค่ะ
มุมพี่เชารู้สึกมันแพงนะ กินทีนึงต้องก็ก็แพงอยู่นะ แล้วก็
ขนาดพี่เชายังมองว่าแพง
อ่าพี่ว่ามันแพงนะพี่เชาพอดีเป็นคนกินไม่หรูมั้งโอกาจูพี่เชาว่าแพงแล้วล่ะแล้วก็ มันไม่ได้กินได้บ่อยๆอ่ะความรู้สึกอ่ะมันต้องนานๆกินที อาจจะไม่ชอบกินผักเยอะมั้งไม่รู้เหมือนกัน มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าประทับใจอย่างสมมติพี่เชาเทียบกับกับข้าวกับปลาอะไรเงี้ย มันดูเข้าได้เรื่อยๆนะกินอาหารไทยไปสั่งกันกับข้าวแล้วมากินกันนะแต่โอกาจูมันเป็นแบบ ไม่รู้แต่มันจานใหญ่ๆอ่ะแล้วกินไม่ค่อยหมดเป็นสเต็กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตามละเอียดก็ดูผ่านๆ แต่พอเห็นหลังๆเข้าตลาดมาแล้วก็ เอ่อตัวเลขที่สำคัญคือ same store same store sales growth มันติดลบเยอะมากไง ก็ก็น่าเป็นห่วงนะแปลว่าอะไรฮะ ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นคือธุรกิจอาหารนะ มันอาจจะคล้ายเครื่องสำอางคือมันเป็นแฟชั่นนะ คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าเป็นแฟชั่นแต่มันคือแฟชั่นอาหารมันเป็นแฟชั่นเช่น คนในอดีตเคยนิยมอะไรเคยนิยมอาหารเวียดนามนะจำได้ปะเมื่อนานมาแล้วอะคนนิยมเวียดนาม เดี๋ยวนี้ไม่มีเวียดนามแล้วคนไม่นิยมเวียดนามแล้วเดี๋ยวนี้คนนิยมแบบญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างถูกปะเออคนนิยมสายสาย clean healthy food ใช่ไหม อาจจะสักพักหนึ่งอาจจะหายนิยมแล้วก็ได้นะ ถูกปะอาจจะเป็นสายอื่นไงไปกินอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าทางทางอ่าสไตล์แบบ healthy food อาจจะเสื่อมความนิยมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องไปดูพี่ชาวไม่ดูนะ คือแต่ที่แน่ตัวเลขมันโชว์ว่า same store sales growth มันติดลบหนักมากอะแบบ double digit เยอะๆยี่สิบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง ซึ่งแปลว่าก็น่าเป็นห่วงอาจจะผิดเทรนด์ไปแล้วหรือเปล่าไงคนที่ซื้อที่ดอยก็อาจจะดอยยาวหรือเปล่าอันนี้ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ก็เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือหุ้นหุ้น ไอ พี โอ อ่ะมันมีการแต่งตัวนะ มันมีการแต่งตัวจะพูดได้อย่างเงี้ย เราอาจจะแต่งตัวไว้ดูดีทำให้เราชอบไง แต่พอเข้าตลาดเสร็จก็ไม่ต้องแต่งตัวแล้วก็อาจจะเจอความจริง หรือเปล่าอันนี้พี่เชาแค่ข้อสงสัยนะคือ ไอ พี โอ ทุกตัวที่เข้ามาเราต้องสันนิษฐานว่ามันผ่านการแต่งตัวมาทุกคน เขาพูดเนี่ยเขาแต่งตัวเข้าตลาดไงใช่ไหม ก็เหมือนผู้หญิงแต่งตัวนะก็แต่งซะสวยเลย
ค่ะ
แต่พอล้างหน้าออกมาเนี่ยอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ก็ต้องมีความคิดอย่างนั้นอยู่ในใจด้วยว่าหุ้น
อืม
ไอ พี โอ ต้องระวังนิดนึง
ค่ะอุ๊ยเราดูยังไงล่ะคะ
ครับ
พี่เชาลอง เอ่อ ให้ข้อชี้แนะกับนักลงทุนได้ไหมคะ คือก็เชื่อว่า เอ่อ แต่งตัวเข้าตลาดเนี่ย ทุกคน ทุกคนตระเตรียมตัวมา ใช้ข้อว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะ
อืม
แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไง จะอ่านยังไงว่านี่คือการ เอ่อ แต่งตัวนะคะที่สวยจริงนะคะ หรือว่าคือแต่งเยอะหน่อย <chuckles> ดูยังไงคะพี่เชา
มันดูไม่มันดูไม่ออกหรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ข้างในไงแต่เราดูแค่ได้ว่าเราใช้เวลาเนี่ยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จำไว้เลยว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนถูกป่ะประโยคเนี้ยมันฟังมาเป็นหลายร้อยปีแล้ว พอผ่านไปนานๆอ่ะมันจะเห็นของจริงไงแล้วก็แค่รอดูแค่นั้นเอง
ค่ะ
ง่ายไหมง่ายมากเลยนะ <chuckles> พี่เชาก็รอดูว่าว่าแต่งตัวจริงเปล่า พอผ่านมาเนี่ยโอ้โหก่อนเข้าตลาดงบดีดีเข้าตลาดเสร็จงบไม่ดีแล้วเป็นหลายบริษัทเลยนะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่โอจูบริษัทเดียว มันมีหุ้นอย่างนี้เยอะมากในตลาดหุ้นไทยอ่ะก่อนเข้าตลาดสวยหรูมันเพียบเลยพอเข้าตลาดมาสองสามปีมันจะเห็นของจริงไงแล้วก็รอสองสามปีก็ได้ไม่ต้องรีบซื้อตอน ไอ พี โอ ดิ ถูกป่ะยิ่ง
อื
ไอ พี โอ ราคาสูงๆเนี่ย
ม
พี อี สูงๆสามสิบเท่าอะไรเงี้ยไม่เห็นต้องรีบซื้อเลยแล้วก็รอดูว่า
ค่ะ
อ่าสมมติเราชอบโอกาจูนะแต่งตัวมันดี พี อี สามสิบ โอ้แพงเนอะ
ค่ะ
ขอรอดูสักสองปีแล้วกันตั้งตั้งใจเลยรอดูสองปีถ้าดีจริงค่อยว่ากันอะไรเงี้ย ก็รอดูสองปีว่าอาจจะเป็นเห็นของเห็นของจริงละว่าหน้าตาเป็นไงอาจจะไม่สวยเหมือนตอนเข้าตลาดไง ก็ใช้วิธีนี้ก็ใช้รอรอดูก็แค่นั้นเอง
อืม
เพราะการหลอกแต่งตัวให้สวยมันทำได้ไม่นานหรอก เหมือนผู้หญิงอะถูกป่ะ เออมันจะมันต้องมีล้างหน้าบ้างแต่บางเราก็เห็นละ <laughs> รอให้ล้างหน้าก่อน <laughs> ใช่ไหมก็แค่นั้น
ค่ะ มันมีตัวเลขไหนในงบการเงินที่พอจะสังเกตได้ไหมคะพี่เชาค่ะ ถ้าเป็นพี่เชา พี่เชาดูตัวเลขไหน อ่า แล้วจะอ่านออกได้มากที่สุด
คือตัวเลขงบการเงินถ้าแต่งตัวจริงมันดูไม่ยากมันดูไม่ได้หรอกมันไม่รู้ไงมันแต่งแล้วจะไปรู้ได้ไงเราแค่สังเกตง่ายๆว่าสังเกตหน้าหน้าร้านเรื่องอาหารเรื่องเทรนด์คนยังเข้าร้านอยู่ไหมแล้วก็ แค่ได้แค่นั้นนะพี่ชาวว่ามันดูยาก
ค่ะ
วิธีที่วิธีที่ดีคือรออย่างเดียวรอให้เวลาผ่านไปนานๆอ่าพอเวลาผ่านไปเราเห็นของจริงก็ก็นั่นแหละก็แค่นั้น ไม่ยากนะก็แค่รอหุ้นมีตั้งแปดร้อยตัวไม่ต้องรีบซื้ออะพี่ชาวไม่เข้าใจนะมันมีหุ้นดีๆตั้งเยอะอะให้ซื้ออะแล้วทำไมต้องไปเอาตัวนี้ถ้ายังไม่ชัวร์นะเราเอ๊ะมันแต่งไม่แต่งเราก็รอไปก่อนสิไม่ต้องรีบไปเสี่ยงดวงซื้อหุ้นเลยถูกป่ะอืม
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือใน segment อาหารเนี่ย แม้ว่าเราจะคุยกันนะคะว่าคือเป็นสิ่งที่คนไทยทำได้เก่ง ทำได้ดี แล้วก็มีธุรกิจที่ เอ่อ ขยายตัวเติบโตโด่งดัง แล้วก็ growth เยอะมากเนี่ย เอ่อ แต่ดูเหมือนว่าเขาแข่งขันกันรุนแรงจน จนกระทั่ง เอ่อ ในแง่ของผลประกอบการเนี่ย มันก็ ก็ต้องถี่ถ้วนด้วยเหมือนกันนะคะ เอ่อ พี่เชาวมองยังไงกับกลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม สำหรับพี่เชาเนี่ยคิดว่ามันเป็นกลุ่มที่น่าลงทุนไหม
อาหารมันก็มันก็ยากนะเพราะว่ามีมีหลายยี่ห้อเราไม่แน่ใจว่ายี่ห้อไหนเก่งไงแล้วก็แต่มันก็มีข้อดีคือถ้าคนไหนทำได้ดีก็จะมีช่วงเวลาที่เป็น run growth ได้หลายปีอ่ะสี่ห้าปีโตไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ มันก็ยากนะ คือสังเกตเด็กพอธุรกิจมันดีอ่ะเราชอบยี่ห้อเนี้ยอย่างอย่างพี่ชาวชอบอ่า อี เอ็ม อาร์ ชอบอะไรอ่ะกับข้าวกับปลาอะไรเงี้ยมันไม่เข้าตลาดไงแปลกป่ะคือของดีมักไม่เข้าตลาดนะเออก็ต้องสังเกตนิดนึงทำไมของดีไม่เข้าตลาดแล้วของอะไรที่เข้าตลาดเออก็ต้องนึกในใจนะถ้าไอ้คนที่เข้าตลาดเขาอยากได้อะไรอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
คิดเอาเองนะเออของดีทำไมอีฟแอนด์บอยไม่เข้าตลาดสักทีอ่ะเราอยากได้เมื่อไหร่จะเข้าอ่ะคุณอีฟคุณบอยช่วยเข้าหน่อยพี่เชาชอบมากเลยไม่เข้าไงเออเราก็ต้องพยายามคิดแบบ second thinking นะ second level thinking นะของดีไม่เข้าแล้วของอะไรถึงเข้าอะไรเงี้ยก็ต้องลองนึกดูคิดเอาเองครับ
ค่ะ อืม ด้วยความเคารพนะ มันก็จะมี อ่า บางคนที่บอกว่า บางบริษัทก็เข้ามา ก็เพื่ออยากจะ exit อ่ะ มันก็มีแนวคิดอย่างนี้อยู่ พี่เชามองยังไง
มันมีอยู่แล้วฮะมันมันคือเรื่องจริงอยู่แล้วดูอดีตมันมันช้องไงหุ้นที่เข้าตลาดมาไปดูย้อนหลังสองร้อยตัวล่าสุดอ่ะสามร้อยตัวล่าสุดที่เข้ามาถ้ามีให้ไอ้พนักงานตลาดทรัพย์ทำเลยคุณไปดู
อืม
track ย้อนหลังเลยสามร้อยตัวที่เข้า ไอ พี โอ มาล่าสุดอะ performance เป็นยังไงหลังจากหลังจากแต่งตัวส่วนใหญ่อะมันจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงหุ้นก็ลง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 เจ้าของทยอยขายหุ้นทิ้งอันนี้เขาเรียกว่า exit แล้วถ้าไม่ naive จนเกินไปนะแปลว่าเจ้าของ exit แล้วอ่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์พี่ชาวเคยดูคร่าวๆเกินครึ่งอ่ะเกินครึ่งออกออกไปทเวนั้นใช่ไหมออกมาคือเข้าตลาดเสร็จสักพักหนึ่งก็หุ้นก็ลงตลอดเลยงบก็ไม่ดีสุดท้ายจบที่ไหนไปเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทใหม่ละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่ออ่ะแล้วก็เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนเจ้าของอะไรเงี้ยมันก็วนไปเรื่อย
อืม
อันนั้นเป็น money game แล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงไง ก็เป็นเรื่องปกติก็แต่เราต้องเรียนรู้นะเรา เราเป็นเราไม่ต้องไปว่าใครก็เขาทำก็เรื่องของเขาไงหน้าที่เราคือเราอย่าไปเป็นเหยื่อแค่นั้นเองเราก็ดูให้ดีถูกป่ะหน้าที่เราคืออย่าเป็นเหยื่อเราไปดูให้ดีก็ต้องเลือกของดีของที่มันของจริงแล้วก็ถือไปยาวๆก็รวยละของที่มันไม่ไม่จริงของที่ไม่ดีของที่
ค่ะ
อ่าย้อมแมวขายอะไรเงี้ยก็อย่าไปซื้อสิ <laughs> ใช่ไหมไม่ได้มีใครจับมือเราไปซื้อนี่ พี่ชาวก็ไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้โทษใครก็ไม่ได้จับมือพี่ชาวซื้อหน่อยพี่ชาวเห็นแล้วพี่ชาวไม่แน่ใจพี่ชาวก็รอดูไงวิธีคือรอดู แต่งตัวบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แค่สงสัยอ่ะรอดูสองปีค่อยว่ากันสองปีเฉลยแล้วโอ้โหแต่งจริง ตั้งแต่เข้าตลาดมาคือก่อนเข้าตลาด same store sales growth บวกทุกไตรมาสมามาสามปีติดอะ เข้าตลาดปุ๊บ same store sales growth ติดลบเลยแต่งตัวเปล่าเออคิดเองเนาะไม่ต้องเฉลยก็ได้คิดทุกคนมี ลองลองนึกดูลองนึกดู
ค่ะ แต่ว่าคือ อะ ถ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อ อ่า ให้แฟร์กับทุกๆฝ่ายนะคะ คือสภาวะช่วงนี้เศรษฐกิจ ดูไม่ค่อยดีค่ะพี่เชา จริงๆแล้วเราก็ไม่ดีมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ปีนี้เราอาจจะเจอหนักหลายเรื่องเลยนะคะ ภัยธรรมชาติก็เจอ เอ่อ สงครามชายแดนเราก็เจอนะคะ สงครามการค้าเราก็เจอนะคะ มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจดูแย่นะคะ หลายๆคนที่เราเคย เอ่อ ฟังมุมมองนักวิชาการระดับ เอ่อ ทางการก็ยังเตือนด้วยซ้ำว่ามันเป็นช่วงที่ที่จะเรียกว่าวิกฤตก็ไม่ผิดด้วยซ้ำไปนะคะ มันก็อาจจะมากระทบทำให้บางบริษัทนั้นมีผลประกอบการที่ย่ำแย่ จริงๆแล้วย่ำแย่ใน ในภาพรวมๆส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ในสภาพที่แย่แบบนี้เนี่ย เราอ่านยังไงคะพี่เชาคะ กิจการที่เขาเจอผลกระทบระยะสั้นนะคะ หรือว่า เขาอ่อนแอแล้วก็อาจจะไม่ฟื้นจริงๆ
ช่วงเวลาแบบนี้ทุกคนต้องขยันดูนะเป็นโอกาสทอง สำหรับ investor ครับนักลงทุนทุกคนเพื่อเพื่อการเรียนรู้ เขาเรียกว่า ถ้าเกิดเป็น banking เขาเรียกว่า stress test นะ
อา
stress test คืออะไร
ทดสอบภาวะวิกฤต
test ตอนที่มันแย่ ตอนที่มันแย่ๆตอนวิกฤตอ่ะเราจะเห็นของจริงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า บัฟเฟตต์ประโยคประมาณว่า คนว่ายน้ำเราไม่เห็นหรอกคนไหนแก้ผ้าต้องรอน้ำลดก่อนจะเห็นว่าคนไหนแก้ผ้าถูกป่ะ เออมันยิ่งเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเลยพอมีวิกฤตอ่ะมันจะเห็นว่าคนไหนแก้ผ้าแต่ว่าอะไร
ค่ะ
ถ้ามีวิกฤตหลายบริษัทแย่ ยอดขายตกก็จะกระจาย อ่าแล้วก็บ่นว่าอ่าเศรษฐกิจไม่ดีงบเลยแย่อะไรเงี้ยเราก็เห็นคนพวกนี้เยอะแยะเลย เราเห็นบางบริษัท ยอดขายโตน้อยลงแต่ยังโตอยู่เงี้ย เออทำได้ไงอ่ะ มันมีนะไปเปิดดูมีหลายบริษัท ยอดขาย คิว สอง เทียบ year on year ยังโตได้อยู่เลยอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ เออคนส่วนใหญ่บ่นยอดยอดตกเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ใช่ไหมแต่มีมีบริษัทกลุ่มหนึ่งไอ้พวกเนี้ยต้องไปศึกษาว่าเขาทำได้อย่างไร ใช่ไหม มันก็อาจจะมีอ่าเพชรเพชรในตมไง มันก็จะเพชรก็จะเริ่มฉายแสงว่ามันมีบางคนเขาเก่งนะขนาดวิกฤตเขายังโตได้แต่ถึงแต่โตได้น้อยลงก็ปกติไงมันจะโตได้ปกติได้ไงเพราะว่ายอดกำลังซื้อมันตกขนาดนี้
อืม
แต่หลายคนก็โตจากนะฮะส่วนใหญ่ก็ต้องแย่งแย่ง market share จากคู่แข่งได้ ก็เลยยังโตอยู่ สมมติภาพรวมลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปลว่าอะไร เขาแย่งแชร์จากคู่แข่งได้ ก็แปลว่าพวกเนี้ยเก่งกว่าคนอื่น
อืม
ช่วงเนี้ยก็ต้องรีบดูว่าบริษัทไหนเนี่ย พี่เชาก็จะสกรีนดูช่วง คิว สอง เนี่ย โอ้ บริษัทไหนยอดขายโตนะอะไรเงี้ย ก็ ก็เป็นอะไรที่เราก็ต้อง mark ไว้เลยว่าพวกเนี้ย อ่า เหมือนจะเป็นของแท้ ของแท้ ของแท้ยังเก่งอยู่ <laughs> แล้วมีไม่เยอะนะ <laughs> อาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็จดเอาไว้ พวกนี้ของแท้ผ่านวิกฤตแล้วยังเก่งอยู่ มันเหมือนตอนโควิดนะ โควิดมันก็โชว์ประมาณนึงว่ามีมีบางตัวเขา เขา เขาก็ยังทำผ่านมาได้ ถึงแม้ยอดจะตกอะไรก็เถอะ แต่เขาทำได้ดีกว่า พอผ่าน ผ่านโควิดปุ๊บ market share เขาเยอะขึ้น ถูกป่ะ เออ มีหลายคนทำได้นะ ยอดขายโตขึ้นนะ เทียบปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ สมมตินะ หลายบริษัทยอดขายโตเป็นเท่าตัว
ค่ะ
หลังโควิดคืออะไร ได้ market share เพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
เออ ก็ ก็ช่วงวิกฤตอะ เราต้องดูว่ามีอะไรเป็นบริษัทที่เข้มแข็งและเก่ง โอกาสทองฮะ ต้องรีบดูฮะ ตอนนี้มีฮะ มี มีหลาย หลายบริษัททำได้แต่ไม่เยอะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ